สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่เขื่อนป่าสักอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาตกปลาครับผม ออกจากบ้านมาตั้งแต่ตีสี่นะครับนะนะ มาถึงนี่ก็เช้าพอดีนะครับผม วันนี้ผมนะครับหมูสับ ฟิชชิ่งไทยแลนด์ จะพานะมาตกปลากันที่เขื่อนป่าสักอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปติดตามรับชมในคลิปได้เลยครับ นั่งมองคันอยู่ตั้งนานนะครับ คันนี้มันก็กินตั้งนานแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ได้วัดขึ้น เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าเป็นปลาอะไร อี พี ที่แล้วเราก็มาตกกันที่หมายนี้นะครับนะนะ ที่ผมได้ปลากาไปสองตัว สำหรับ อี พี นี้จะได้ปลากาอีกไหม อุปสรรคที่ร้ายแรงที่สุดสำหรับวันนี้ก็คือลมนะครับนะนะ ลมโคตรแรงมากเลย ไม่รู้ว่าจะมีปลาใหญ่เข้ามากินหรือเปล่า ยังไงก็มาติดตามเลยนะครับผม ตัวแรกของเราก็เป็นปลากำมังนะครับนะนะ ไซส์ก็ขนาดปลาเกลือเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวผมเอาปลาไปเก็บก่อนนะครับ กินอีกแล้วครับนะนะ กินพร้อมกันเลยนะครับผม ก็เป็นปลาอะไร อากาศค่อนข้างที่จะไม่ดีเลยนะครับวันนี้เนี่ยนะ หนาวมากเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าปลาตัวนี้เป็นปลาอะไร เป็นปลากำมังนะครับ ตัวนี้ก็ใหญ่ใช้ได้เลยนะครับผม เป็นปลาเกลือ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปเลยนะครับผม มาอีกแล้วครับผม บรรยากาศตอนเช้าพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ ที่เขื่อนป่าสักนะครับผม เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันเลยนะครับว่าปลาตัวนี้เป็นปลาอะไร เราได้ปลากระมังมาสองตัวแล้วนะครับนะ อากาศเย็นแบบนี้ลมแบบนี้ ปลาใหญ่คงกินยากครับนะ จากประสบการณ์ที่ผมเคยตกที่นี่มานะครับผม สอนให้ผมรู้ว่าไม่ต้องไปรอความหวังนะครับจากปลาใหญ่ เพราะว่าลมมันแรงข้างล่างน้ำจะขุ่นนะครับ ตกยากครับวันนี้ปลาใหญ่ มาอีกแล้วครับผม จะเป็นปลาอะไรก็มาลุ้นกันเลยนะครับนะ วันนี้พานานามาตกปลาเล็กกันบ้างครับผม หลังจากที่ตกปลาใหญ่มานานพอสมควรนะครับ เก็บปลาเล็กบ้าง ออกไม้แต่ละครั้งจะหวังได้แต่ปลาใหญ่มันคงเป็นไปได้ยากนะครับนะนะ ปลาอะไรกินก็เอาเท่านั้นแหละครับผม เพื่อครอบครัว แล้วก็เพื่อปากท้องของคนที่อยู่ที่บ้าน คนที่รอเราอยู่ที่บ้านนะครับนะนะ เป็นปลากำมังนะครับผม ไซส์ปลาเกลือเลยทีเดียว กินทีก็พันกันในดุนตุงตังอย่างนี้ครับนะ กินสองตัวซ้อนเลยนะครับตัวนี้ ใครที่จะมาตกปลาที่เขื่อนป่าสักก็ปลาเล็กก็มีกินเรื่อยๆนะครับผม ปลากำมัง ปลาหัวแข็ง ปลาตะเพียน ยังมีให้กินเรื่อยๆนะครับผม ส่วนปลาใหญ่คงต้องรออีกสักนิดนะครับนะ รอให้อากาศมันดีๆก่อนนะครับผม ปลากำมังไซส์ใหญ่เลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะทำคลิปอัปเดตให้นานาได้ชมกันทุกอาทิตย์นะครับผม เกี่ยวกับการตกปลาที่เขื่อนป่าสักนะครับนานา ใครที่อยู่บ้านไกล อยากจะมาตกก็ติดตามที่ช่องของผมไว้นะครับผม ผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆให้นานาได้ติดตามรับชมกันนะครับว่าเวลาไหนสมควรจะมาตกปลาใหญ่ เวลาไหนสมควรจะมาตกปลาเล็ก นานาจะได้กะเวลาถูกนะครับ มาแล้วจะได้ไม่แห้วกลับบ้าน ก็ติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม กดติดตามไว้ เดี๋ยวมีอัปเดตให้นานาได้รับชมทุกอาทิตย์แน่นอนครับผมตัวนี้ก็เข้าตออีกแล้วนะครับนะ เป็นปลากระมังแหละครับผม คงไม่ใช่ปลาใหญ่ กินอีกแล้วครับ ปลากระมังกินดีมากเลยนะครับวันนี้ นาๆดูคลื่นดูลมนะครับ ยังไม่สงบเลยนะครับผม เป็นปลากระมังครับ สำหรับนาๆที่เห็นเป็นสีชมพูที่ผมเกี่ยวนั่นคือมันหมูนะครับ ผมเกี่ยวมันหมูทุกครั้งเวลาตกปลานะครับผม กินอีกแล้วนะครับนาๆ เสียงอาจจะไม่ดีนะครับวันนี้คือเป็นหวัดนะครับผม เป็นหวัดมาสองอาทิตย์แล้วครับผมยังไม่หายเลยอากาศมันเปลี่ยนนะครับ แต่ก็อยากมาตกปลานะครับ ที่บ้านก็บ่นเป็นหวัดแบบนี้จะมาตกทำไม ก็ใจมันรักนะครับนะนะ ต่อให้ไม่สบายก็อยากมาตกนะครับผม เป็นปลากระมังไซส์ใหญ่เลยนะครับตัวนี้ แต่เวลาทำงานนี่อยากอยู่บ้านครับ ไม่อยากไปทำงานครับ เป็นหวัด มันไม่มีแรงจูงใจในการทำงานนะครับ เป็นหวัด ไม่เหมือนตกปลานะครับผม ตกปลามันมันได้ลุ้นกว่าเยอะนะครับนะ ชีวิตใครใครชอบแบบไหน ก็เลือกได้ตามใจที่ชีวิตชอบเลยนะครับผม ตามที่ใจเราอยากชอบ ตามที่ใจเราอยากหวัง ผมชอบตกปลาผมก็มาตกปลาครับ ต่อให้ไม่สบายผมก็มาตกครับเดี๋ยวผมเอาปลาไปปล่อยที่กระชังก่อนนะครับนะ มาอีกแล้วนะครับตัวนี้ เป็นปลาอะไร ดึงแรงมากนะครับนะตัวนี้ แต่ดูแล้วน่าจะเป็นปลากำมังหรือไม่ก็ตะเพียนนะครับผม มันดึงแรงอยู่เหมือนกันนะครับเป็นกำมังนะครับนะนะ ไซส์ก็สวยเลยทีเดียวตัวนี้ ผ่าหลังทอดครับ อร่อย กินอีกแล้วครับผม ปลากระมังปลาเล็กกินดีนะครับช่วงนี้ นาๆอยากมาตกก็มาได้เลยนะครับผมที่เขื่อนป่าสัก ช่วงนี้ปลาเล็กปลาน้อยปลากระมังกำลังเข้านะครับนะนะ ปลาใหญ่อาจต้องรอสักนิดนึงนะครับผม แต่ก็มีมากินบ้างเรื่อยๆนะครับปลาใหญ่ แต่ผมว่าอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์คงยากนะครับที่ปลาใหญ่จะมากิน เนื่องจากลมเป็นอุปสรรคใหญ่เลยนะครับสำหรับการตกปลาอาทิตย์นี้ นี่ครับนะปลากระมังไซส์ใหญ่เลยทีเดียว โอเคเดี๋ยวผมเอาปลาไปปล่อยในกระชังก่อนนะครับนะกินอีกแล้วนะครับนะเบาหยองเลยทีเดียวครับตัวนี้ปลากระมังนะครับผม ตัวนี้ก็ตัวใหญ่เลยนะครับนะ เกือบเท่าฝ่ามือผมเนี่ย นะดูลมนะครับผม วันนี้ถือว่าเป็นอุปสรรคมากมายเลยนะครับสำหรับการตกปลาในวันนี้ เนื่องจากว่าตรงบริเวณที่เราตกกันนะครับ เขาเรียกว่าฝั่งทางเขาผานะครับนะ บริเวณฝั่งทางนี้คือน้ำค่อนข้างที่จะตื้นนะครับ เวลาลมแรงแบบนี้ นานาสงสัยว่าเอ้าทำไมปลาใหญ่ไม่กิน ก็เพราะว่าบริเวณนี้น้ำมันตื้นครับ เวลาลมมันแรงน้ำจะขุ่น พอน้ำขุ่นปั๊บ ปลาใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะกินยากนะครับนะ แล้วอย่างหนึ่งปลาใหญ่เป็นปลาที่ระแวงอยู่แล้วนะครับ เลยกินเหยื่อยากไม่เหมือนปลากระมังนะครับ ปลากระมังของมันก็กินเรื่อยๆครับนะนะ ตัวนี้เป็นปลาตะเพียนนะครับผม ไซส์ใหญ่เลยทีเดียวนะนะสำหรับเจ้าถิ่นที่ตกปลาที่เขื่อนป่าสักจะรู้ดีนะครับว่าเวลาลมแรงแบบนี้คลื่นแรงแบบนี้ มันหวังยากครับการตกปลาใหญ่ที่เขื่อนป่าสัก แต่ถามว่า ทั้งวันมันจะไม่มีเข้ามากินเลยเหรอ มันก็อาจจะมีมาครับนะ แต่ว่าอาจจะมาแบบตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็ตกไปครับ ลุ้นไปครับ ปลามันอยู่ในน้ำครับ เรามองไม่เห็นอะไรก็ไม่แน่นอนนะครับผม อาจจะมีมากินบ้างก็ได้ ตราบใดที่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดิน เราก็ยังมีความหวังนะครับนะนะ ถือเบ็ดมาแล้วยังไงก็ต้องสู้ให้สุดใจนะครับ ได้ปลาหรือไม่ได้ปลาก็อีกเรื่องหนึ่ง มาแล้วต้องสู้ครับผม สู้กับลม สู้กับสภาพอากาศ สู้กับอุปสรรค ถ้าเราผ่านมันไปได้ มันก็คือเรื่องดีที่เราเจอในวันนี้นะครับผม แล้วยิ่งถ้าเราได้ปลาใหญ่ด้วย ถือว่าเป็นโบนัสเลยสำหรับการตกปลาวันนี้ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผม การตกปลามันคาดหวังอะไรไม่ได้อยู่แล้วครับ การพักผ่อนมาตกปลามาพักผ่อน คือสาระสำคัญที่สุดนะครับนะนะตัวนี้ก็มาพันที่เอ็นเก่าที่อยู่ด้านล่างนะครับนะ ปลาตะเพียนนะครับผมนะดูลมนะครับ ดูคลื่นอย่างแรงเลย นะที่เข้ามารับชมแล้ว ถ้าชื่นชอบในผลงานของเรา ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานหมูสับ ฟิชชิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับนะนะ พวกผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป มาให้นานาได้รับชมอยู่เรื่อยๆนะครับผมเป็นปลาตะเพียนใหญ่เลยนะครับตัวนี้ โอเคครับนะสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับนะนี่เป็นปลารวมที่ผมตกได้ในวันนี้นะครับผมยังไงก็ฝากนะช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมทีมงานหมูสับ ฟิชชิ่งไทยแลนด์สำหรับวันนี้ อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเนื่องจากเย็นแล้วครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ